สวัสดีค่ะป้าแอ๋ว
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรในป่ากระเทียมอะ
เก็บต้นกระเทียมเนี่ยแหละ
เก็บต้นกระเทียม
ใช่ เดี๋ยวจะเอาไปผัดเย็นเนี้ย
ผัดเย็นนี้
ผัดน้ำมันหอย
เออ สงครามโลก เราไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ไม่กลัวแล้ว สงครามโลกก็เกิดไปก็เกิดไป แต่เราจะกินกระเทียมทอดแล้ววันเนี้ย
น้ำมันก็แพง ของก็แพงเนาะ
น้ำมันขึ้นทุกวันเลย
เออ ขึ้นทุกวัน
จะ 15 โครนแล้ว
อาหารก็ขึ้น
เหรอ โอ้ แพงจังเนาะ
แต่เราก็มีของฟรีอยู่จ้า นี่ป่ากระเทียมเนี่ย เก็บกระเทียมกัน <laughs> เห็นไหม มาเก็บกระเทียมไปกินเนาะ ประหยัดดีเนาะ
ยอดอ่อนๆ กำลังดีเลย
ใช่ใช่
อ่อนๆ ยอดอ่อนๆ แล้วมาเก็บด้วยกัน เดี๋ยววันนี้จะไปผัดกระเทียม
เออ
ใส่น้ำมันหอยนิด
เดินต่อ
ผัดร้อนๆ เหมือนผักบุ้งไฟแดงน่ะ
มันกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย กระเทียม นี่แหละ เกิดจังใดก็บ่อดตายเด้อ <laughs> กระเทียมมันหลาย <laughs> กำลังขึ้น สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาเข้าป่ากระเทียม มาหาเก็บกระเทียมเนาะ ขี้คร้านเข้าป่าเห็ด เออ <laughs> ช้าๆ ค่ะ ตากล้อง อัน มากับป้าแอ๋ว มาหาเก็บกระเทียมไปผัดเนาะ รอดตายแล้ว สงครามก็สงครามเถอะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดเดี๋ยวไว้มื้อหลัง มื้อนี้เก็บกระเทียมก่อน อากาศมันดีเนาะ จะเอากระเทียมไปผัด ไปเฮ็ดผักดองเนาะ ไป ไปเบิ่ง
ไป
ป๊าด เบิ่งต้นนี่ป้าแอ๋ว
โอ้ นี่กอใหญ่ดีจังเลย
ป๊าดนี่ มึงวันนี้
ขาว
หน้าหนาวนี่เด้อพี่น้อง
ขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะเลย
ยังบ่ทันได้ฮ้อนนี่ อันเพราะว่าฝนบ่ตกเนาะ ฝนมันไม่ตกมันก็เลยสวย เก็บ
ขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะเลย
ไปทำผักดอง ไปผัด นี่ <laughs> หลายคักหลายแน่พี่น้อง อ่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามคักกระเทียม เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย หม่องนี่หญ้าหลายเนาะ <laughs> เอาไปเก็บ เก็บไว้กิน อันใส่ตู้แข็งไว้ บ่อดตายเด้อนี่ นี่ อู้งามคักพี่น้องเอ้ย งามงาม เบิ่งอันคลิปกระเทียมไปก่อนเด้อพี่น้อง จะค่อยอัน เดี๋ยวจังสิไปหาเห็ดดอกเห็ดมันยังมีให้เก็บอยู่ เนี่ย เบิ่งดูพุ่นนะ คิดฮอดพี่น้องเมืองไทยเด้ กระเทียม
ทำขนมขึ้นช่ายอร่อยนะเนี่ย
ขนมกุ้ยช่าย
เออขนมกุ้ยช่าย
จ้าขนมกุ้ยช่ายอร่อย แต่เวลาผัดมันจะนัวกว่ากระเทียมบ้านเราเนาะมันจะอร่อยกว่าทำผักดองเนี่ย
ขาวจั๊วะเลย
ปิด เก็บมองมันเห็นนะเนาะ <laughs> หากินของป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ นี่ เบิ่งกระเทียม มากับกระตาคู่ใจวันนี้มากับป้าแอลนะคะ ป้าแอลเพื่อนยาก <laughs> ติดแต่ข่าวหลายกับฟุตบอลหลาย <laughs> ลากออกจากถ้ำ <laughs> ย่าย <laughs> นี่อ่ะ เปิดงามคักพี่น้องเลย อ่ะ ตัดลึกเลยเถอะมันขี้ดินมันหลายเนาะ ไป โอ้ดินเหนียวค่ะถ้ามึงได้ดินเหนียวเหนียวนี่ห่างมันสิงามงาม ดูพุ่นน่ะ สวยมากไหม แต่อู้งานหนัก งานช้างเลยเวลาล้างค่ะ นี่ ลืมเอาขากล่องมาเนาะพี่น้อง ปลานี่เกิดยอมรับว่าเก็บเท่าใดก็บ่หมด <laughs> หลายคัก นี่ อัน กระเทียมในบ้านมาท่านได้ขึ้นเนาะมีอยู่ในสวนหลังบ้าน แต่ว่ามากินของปลาก่อน กระเทียมป่านะคะ นี่ ปาดงามคัก มันอวบมันอวบ ทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องคลิปกระเทียม เดี๋ยวจังสิไปหาเห็ดให้เบิ่ง หาเก็บเห็ดหูหนูอันหาเห็ดใหญ่เนาะ เดี๋ยวเห็ดใหญ่ก็มาแล้วล่ะ อีก2-3 เดือน เนี่ย ส่วนนี้มีแต่กระเทียม ก็เก็บกระเทียมก็ Mae Na เก็บไว้ <laughs> เก็บอันเห็ดก็เก็บไว้ บ่ลี่ล่าลี่ซ้อ ล่อลี่ล่อซ่าอะ มันแต่ยุ่งกับงานหลายบ่ได้ออกมา อันป่าอยู่ใกล้ๆบ้านก็ได้ ใช่ล่ะ นี่ โอ้ สะอาดดี ถ้าเราไม่ตัดลึกๆ มันสะอาด ถ้าตัดลงไปถึงดิน มันก็สกปรก ขี้โคลนมันเยอะ นี่เห็นไหม อย่างเงี้ย เก็บทีเองก็กินเอาให้อิ่มเลยพี่น้อง บ่ต้องเอาไปหน่อยๆ <laughs> เอามากระตาใหญ่ๆ กระตาคู่ใจ กระเทียมอัน มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะ อันกำลังแตกหน่อแตกแหนงก็มีขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นบ่ เวลาเอาไปล้างตัวอาบาย เนี่ย ต้องเก็บแบบนี้ <laughs> เก็บแบบนี้ มีป่านี่แหละเกิดก่อนหมู่ อันละแวกอันแถวออหูดนี่เนาะ ป่านี้มันจะขึ้นก่อนเพื่อนเลย เห็นไหม รอยฝรั่งเขาก็จะกินแต่ใบมันเนี่ย เขาเก็บอย่างเงี้ย มาใกล้ๆหน่อยสิจ้า คนสวย นี่
กอใหญ่ดีจัง
ใหญ่ใหญ่ กอนี้ และสะอาดด้วย แต่ใบไม้เนี่ยมันต้องไปล้างใช่ไหม เรามองไม่เห็นหรอก เวลาล้างมาทีนึง โอ้โห นั่นเลย เยอะมาก กระเป๋า เดี๋ยวไอ้นี่รอดอกมันนะ เดี๋ยวดอกก็ขึ้น ก็เริ่มขึ้นแล้ว โอ้โหสะอาดโอ้ยดีใจจังเก็บได้สะอาดนี่ อยู่ใต้ใบไม้ เสียงหมาเห่า โอ้ อัน ไปทำผักดองแช่ตู้แข็งไว้กิน เนาะเพราะว่ากระเทียมนี่มันสิเกิดปีหนึ่งมันสิมีแค่ เทื่อเดียวเนาะปีละเทื่อเนาะพี่น้องทางเมืองไทยเอ้ย แต่คนอันทั่วไปเพิ่นก็ <laughs> ปานน้อย ยังก็รอยหนอนมันกัดฝรั่งเพิ่นกินแต่ใบมันเนาะนี่เห็นบ่เบิ่งสไตล์ฝรั่งเพิ่นเด็ด แกจะเด็ดแบบนี้ฝรั่งเขาเด็ดแบบนี้ เอออ่ะ นี่ งามคักงามแน่ ไหนๆมากก็เอาให้เต็มกระตาพี่น้องเพื่อสิเสด็จได้อยู่บ่ไกลก็จริง <laughs> ไปทำผักดอง นี่ เดี๋ยวผักอันกาดสิเหี่ยวหมด ไปคั่นใส่ผักกาดได้ใส่ตีนไก่โอ้ยแซ่บสุดยอดเลยพี่น้องนี่ แซ่บขนาดนี้ <laughs> นี่แหละหากินของธรรมชาติ สมัยยุคสงคราม
ไร้สาร
ไร้สารปลอดสารพิษเลยเนี่ย นี่แหละกระเทียม เดี๋ยวถ้าไปเมืองไทยได้เนาะเอาไปขึ้นเครื่องก็สิเหม็นคักพี่น้องเลย
กินพอๆกับทุเรียนเลย
ใช่แต่กลิ่นไม่เหมือนทุเรียนนะมันกลิ่นกระเทียมแต่ว่ามันจะแรงกว่ากระเทียม กลิ่นแรงแต่จะนัวอร่อย เนี่ยอ่ะ ก็แบบสไตล์ฝรั่งนี่แหละปาดเอาแต่หัวมันเฮาบ่ต้องไปล้าง เดี๋ยวมานี่สิเอา พ่อสำนีเนาะพี่น้อง ได้เต็มกระตาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเสียไปเห็ดผักดองไปสมผัก เดี๋ยวไปเบิ่งอันเดี๋ยวเสียผักดองให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่ะ เบิ่งคลิปกระเทียมไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า แล้วไปถ่ายรูป ยาวๆแล้วแม่น แล้ว